สาเหตุนะครับเครื่องซักผ้านะครับน้ำไหลช้านะครับหรือว่าน้ำไม่ไหลเลยนะครับ วิธีแก้ไขนะครับสไตล์ DIY นะครับมาเริ่มกันเลยครับ สายยางนะครับ เริ่มผุแล้วนะครับนี่นะครับ สาเหตุนะครับที่ว่าทำให้น้ำไหลช้านะครับ เพราะว่าเข้าไปอุดตันนะครับ ตรงวาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำนะครับจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับสำคัญมากนะครับ ในการเปิดปิดน้ำนะครับ เนี่ยนะครับ รูปแบบนะครับวาล์วน้ำนะครับต่างๆนะครับ ของเครื่องซักผ้านะครับ วิธีเปลี่ยนสายยางนะครับ น้ำเข้านะครับ ให้ทำตามนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่วาล์วน้ำนะครับจะเสียนะครับอันดับแรกนะครับทำการขันนะครับ ตัวเก่านะครับ ออกก่อนนะครับ ก่อนเปลี่ยนสายตัวใหม่นะครับ ให้ทำการใช้คีมนะครับ ขนาดเล็กนะครับ ขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อสายยางเสร็จนะครับ มาสวมใส่เลยนะครับ แบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าโอกาสวาล์วน้ำตันนะครับ สูงนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวกรองนะครับ จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวกรองนะครับ รูเล็กมากนะครับ ให้ทำการใช้คีมนะครับ ขนาดเล็กนะครับ หนีบนะครับ ตรงกลางนะครับ ดึงนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ นี่ ติดนะครับ ดึงแรงนะครับ ชักเข้าชักออกนะครับ นี่ ดึงเข้าดึงออกนะครับ เดี๋ยวก็หลุดนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับ จุดนี้เลยนะครับ จุดสำคัญนะครับ นี่ ดูเล็กมาก ของเพื่อนนะครับ เวลาน้ำไหลช้านะครับ อาจจะเกิดจากตัวนี้นะครับ วิธีแก้ไขนะครับทำความสะอาดนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ใช้คีมนะครับ ดึงนะครับ ลูกยางตัวนี้ออกนะครับ นี่ ดูนะครับ สิ่งสกปรกนะครับ เยอะนะครับ เนี่ยครับสาเหตุนะครับ อาจทำให้วาล์วน้ำระบบไฟฟ้านะครับ เสียหายได้นะครับ ก็ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการล้างนะครับ ถอดมาล้างนะครับ ประมาณปีหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ ยิ่งดีนะครับ บางคนนะครับไม่เคยล้างเลยนะครับ สาเหตุทำให้ระบบน้ำนะครับ ไม่ไหลนะครับ แล้วก็ทำให้วาล์วน้ำร้อนนะครับ แล้วก็วาล์วน้ำก็จะเสียหายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการประกอบไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับนำไปติดตั้งนะครับ ไว้เหมือนเดิมนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ดันนะครับ ให้สุดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ หรือว่าของเพื่อนๆนะครับ อาจจะรูปแบบนะครับ แตกต่างกว่านี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ อันดับแรกนะครับทำการปิดวาล์วน้ำนะครับ แล้วก็ทำการขันนะครับ ตัวนี้ออก เครื่องอื่นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รูปแบบนะครับ ตัวกรองนะครับ เห็นไหมครับ แกนสีขาวนะครับ ให้ทำการดึงนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ สิ่งสกปรกนะครับ ก็เยอะนะครับ เครื่องซักผ้านะครับเมื่อกี้นะครับ สิ่งสกปรกเยอะนะครับ ก็ไม่ได้ถอดออกมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ ก็สะอาดนะครับ กลับมาเป็นปกตินะครับ แล้วก็นำไปติดตั้งนะครับ เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ยางนะครับของเก่านะครับ หมดสภาพนะครับ เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ทิ้งไปนะครับ ของใหม่มาแล้วนะครับ นี่หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ วิธีติดตั้งนะครับ ติดตั้งยังไงครับ มาดูกันนะครับ หลายคนนะครับ เคยซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ ไม่ได้นะครับ รั่วนะครับ มีน้ำรั่วซึมออกมานะครับ มาดูเคล็ดลับนะครับ สไตล์ DIY กันครับ มีทั้งหมด2หัวนะครับ หัวตัวนี้นะครับ จะเป็นอยู่กับเครื่องนะครับทำการขันนะครับ ใส่เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้นะครับติดตั้งง่าย ส่วนตัวนี้นะครับ หลายคนนะครับอาจจะติดตั้งยากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับเคล็ดลับนะครับสไตล์ DIY นะครับ หลายคนนะครับอาจสงสัยนะครับ ตัวนี้สายอะไรนะครับ มี2เส้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับสายไฟนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับสายดินนะครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับอายุนานแล้วนะครับ มีไฟรั่วนะครับหน่อยหนึ่งนะครับ เวลาโดนสัมผัสนะครับหน่อยหนึ่งตกใจนะครับ ทำการใช้สายไฟนะครับ ใช้สายไฟนะครับเอามาพันไว้กับโครงนะครับ แล้วก็สายตัวนี้นะครับเอาไปฝังไว้นะครับกับดินนะครับ นู่นตรงดินนะครับ ตรงนี้เลย ผมก็ตอกเหล็กนะครับ ใช้เหล็กธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสไตล์ DIY นะครับ วิธีป้องกันนะครับ เครื่องซักผ้านะครับที่มีไฟรั่วนะครับ หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ หลายคนนะครับอาจซื้อมาแล้วนะครับ ตัวนี้ถอดได้นะครับหัวนี่ ก็ให้ทำการติดตั้งตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ หลายคนนะครับซื้อมาแล้ว แล้วทำการขันใส่นะครับ มีสิทธิ์นะครับน้ำรั่วซึมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ถอดออกก่อนนะครับ แล้วก็นำหัวตัวนี้นะครับ สวมใส่กับก๊อกนะครับ กดนะครับให้แน่น แล้วก็ทำการขันนะครับน็อตสกรูนะครับ อย่างละนิดนะครับ รอบๆนะครับ แน่นแล้วนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ ต่อสายนะครับ นี่ก็เป็นการล็อกนะครับ เรียบร้อย แบบนี้นะครับรั่วนะครับ ถึงจะกดแน่นขนาดไหนนะครับ มีสิทธิ์รั่วนะครับ มาดูกันครับ เห็นไหมครับ รั่วนะครับ ถึงจะกดแน่นขนาดไหนนะครับ น้ำก็รั่วนะครับ เทคนิคนะครับ ถอดออกนะครับ หลายคนนะครับ แก้ปัญหาโดยการตัดสายยางนะครับ แล้วก็เอามาสวมใส่กับก๊อกนะครับ แล้วก็ทำการมัดไว้นะครับ วิธีที่ผิดนะครับ แบบนั้นนะครับ การใช้งานให้คุ้มค่านะครับ ถอดออกนะครับ ให้ทำการขันออกก่อนนะครับ คลายน็อตนะครับ ทั้งหมดเลย เคล็ดลับนะครับ ในการติดตั้งนะครับ ถอดหัวตัวนี้ออกนะครับ ส่วนบนนะครับ ถอดได้นะครับ นี่ขันนะครับ จับแบบนี้นะครับ ขันออกนะครับ นี่ ส่วนข้างในนะครับ ก็จะเจอลูกยางนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการเก็บไว้นะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ให้ทำการนะครับ ขันตัวนี้เข้าก่อนนะครับ โดยที่ให้ลูกยางนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เลย ไม่ต้องสูดแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือจะไม่เก็บน้ำนะครับ จะไม่ล็อกน้ำไว้นะครับ ให้ทำการเสมอนะครับ ช่วงนี้ ขอบยางนะครับจะพอดีนะครับ ใกล้เคียงนะครับ ของขอบตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการนะครับ ขันน็อตนะครับ ทีละนิดนะครับ ให้อยู่ศูนย์กลางนะครับ ขันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ให้ทำการใช้หัวตัวนี้นะครับ มาสวมใส่นะครับ ขันเข้านะครับ ให้ตึงมือนะครับ แล้วก็นำหัวตัวนี้นะครับเอามาเสียบใส่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็ให้ทำการเปิดดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อยู่ไหลแล้วนะครับ เทคนิคนะครับ การติดตั้งนะครับ สายยางน้ำเครื่องซักผ้านะครับสไตล์ DIY นะครับผมสายยางนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับ เพราะว่าเครื่องมือนะครับของระบบ Facebook นะครับอำนวยความสะดวกดีนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสาระน่ารู้สไตล์ DIY สวัสดีครับ